ผมเคยเป็นมะเร็งมาก่อนนะครับทำการรักษาแล้วโดยการผ่าตัด ฉายแสงและให้คีโมหมอบอกว่าหายแล้ว แต่ผมก็มีความวิตกกังวลว่าอนุมูลอิสระในร่างกายเราเนี่ยมันสามารถรวมตัวกันกลายเป็นมะเร็งที่อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของเราก็ได้ เพื่อความอุ่นใจผมจึงหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจนกระทั่งมาเจอ CANCERA ครับ CANCERA มีด้วยกัน สอง สูตรสำหรับคุณผู้ชายที่ทานได้ คือสูตรที่หนึ่งศูนย์หนึ่งอันนี้ครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากสารไลโคฟีนจากมะเขือเทศ สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอก และ โฟร์ พี เอช เค เป็นสูตรเห็ดทางการแพทย์ สี่ ชนิด ยังมีสูตรสำหรับคุณผู้หญิงคือสูตร ศูนย์ศูนย์สอง สูตรที่มีเห็ดแซมปิยอง มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ มีสารต่อต้านมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมในคุณผู้หญิงทานคู่กับสูตรโปร พี เอช เค ได้ ผมแนะนำให้ลูกสาวและแม่บ้านผมทานด้วย เพื่อความสบายใจของผม และเพื่อไม่ให้เกิดเซลล์มะเร็งในลูกและภรรยา ต้องขอขอบคุณ CANCERA นะครับ ที่ทำให้ผมคลายความวิตกกังวลในเรื่องของสุขภาพมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ใครที่เคยเป็นแบบผมขอแนะนำ CANCERA เป็นทางเลือกนะครับหวังว่าทุกคนคงมีสุขภาพที่ดีครับ